สวัสดีครับ เรามีทานลูกข้าวเหนียว พาพี่น้องมาเบิ่งองุ่นใหญ่พร้อมกันได้อพี่น้อง นี่คือองุ่นบ่ได้ถืกยาได้อพี่น้อง เขาบ่เอาครับ เขาปล่อยถิ่มครับผม แม่นไปแล้วครับ ตัวนี้เตียนนี่เรื่องผ่า บ่ถืกยาแต่ว่าสุกแล้วเด้อพี่น้อง บ่ถืกยาครับ สิเม็ดน้อยๆ ส่ำไข่มดนี่แหละ ส่ำ นี่ครับ เม็ดน้อยๆ แม่นไปแล้วครับ คือเขาปล่อยถิ่มนะพี่น้อง มันบ่ได้ฉีดยาสิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง น้อยๆ ใหญ่พร้อมกันเลยพี่น้องไง แม่นไปแล้วครับ มันตัวเตี้ยนๆ อยู่นี่ เปรียบเทียบกับฉีดยาแล้วพี่น้องเด้อ เกิดพร้อมกัน ใหญ่พร้อมกันนะพี่น้อง นี่คือองุ่นถืกยาพี่น้อง ฉีดยา เบิ่งความเปรียบเทียบความแตกต่างพี่น้อง พี่น้อง ถืกยากับบ่ถืกยาครับ อันนี้ใช้ยาเร่งครับ อันนี้คือเขาตัดเอานะพี่น้อง อันนี้คือเขาปล่อยถิ่มครับ เขาบ่เอา นี่เนาะ ความแตกต่างลูก หน่อยยังวะพี่น้อง นะครับ มันบ่ถืกยานี่เป็นที่แล้วครับ ประมาณนี้ บ่มียาเร่ง มีปลาเลยพี่น้อง ยังเบิดแล้วครับ ว่าถิ่มปลาเนี่ย นะครับ ฉีดยาไงกุ๊บอยู่พี่น้องเอ้ย ยากันเน่าพี่น้อง มาเปิดขายให้เจ้า พี่น้อง ปลาเดียวกันนี่ มันพอจะเกิดนี่ นะครับ คือบ่ได้ถืกยาเร่งความใหญ่ น้อยๆ ทำเป็นไข่เป็นไข่น้อยๆ พี่น้อง ผมน้อยๆ ครับผม รีวิวให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละครับผม ขอตัวทำงานก่อนครับผม สวัสดีครับ